พระอบพระอบพระอบ
เปิดพระโอรพบนางโนราบาดพี่น้องไอ้บาดเนี่ยฮะ
โอ้ยเมียสิมากันย้อนเปิดหมอนี่ละ
ย้อนเปิดหม้อเปิดหม้อแม่นว่าเอาไปยักรอบเดียวปิดลงปิดลงเปิดหม้อมาดิเปิดหม้อเอาลงลงไฟนะอ้าวหนึ่งสองสามเปิดหม้อ
แมน โอ้ยพระอบโนล่ามาแล้ว
เห็ดเป็นวันพี่น้อง เรียบร้อยนะครับตอนนี้กำลังใกล้ที่สุกแล้วนะครับหมกหน่อไม้
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ของนุ่มนัดกับสองหมกอยู่ในหันเขาเฮ็ดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มีนี่ของนุ่มนัดนี่แค่นี้ไม่มีเขตเขาไม้ไปแล้วสองอันนะครับ
โอ้เขาไม้ไปแล้ว เอ้ยนี่แหละของแปลก
พอดีไปฝากผู้สาวอะไรมันมานะครับโอเคครับผมจวดๆหมกหน่อไม้กำลังสิสุกโอลาประมาณจักหน่อยโอเคครับผมคอยติดตามนะครับหมกหน่อไม้แม่สายไหมกัน
ปิดพระอบกัน
ผมได้เป็นคนเปิดผ้าอบเมื่อกี้นี่พี่น้องโอเคครับผม เมนูหมกหน่อไม้เฮาจักหน่อยนะครับเนาะอ่ะนี่เมนูอีกเมนูหนึ่งนะครับเนาะ นางเอกเพิ่นเตรียมเครื่องเตรียมการไว้ก่อนนะครับ อาทิตย์หมกหน่อไม้นี่กำลังตำเครื่องใส่ย่านางนะครับแล้วก็มีหมูสามชั้นนะครับ ตะไคร้ซอยนะครับแล้วก็กระเทียมนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวรอบแม่ใส่ไม้เพิ่นเตรียมเครื่องไว้แป๊บนึงก่อนนะครับมันนี่สิหมกหน่อไม้พร้อมนะพี่น้องเนาะโอเคหมกหน่อไม้นะครับอันนี้หมูสามชั้นนะครับเขาสิ ตำใส่กันเขาเสร็จตำใส่กันอีกเทื่อนึงบ่เอาลงนี้อีกบ่ โอเคนะครับแม่ใส่ไม้เพิ่นตำเครื่องมันเข้าพริกเข้าเกลือก่อนใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยก่อนใส่น้ำปูน้ำปลาก็ว่ากันไปน้ำปลาปลาปลาแดกใส่บักสมจักหน่อยเพิ่นมักบักสมตัวหมกหน่อไม้ทางคนเพิ่นสิมักใส่บักขามบักหยังก็ว่าไปนะครับนางเอกของเฮา สูตรทาง สาวบนนะครับ
บ่ใส่
นี่ใส่บ่ใส่บ่ปกติคือมักใส่เปรี้ยวๆอยู่
บ่แม่นหมกหน่อไม้สิใส่เฮ็ดหยัง
บ่ เอาก็ใส่ตัวมันเปรี้ยว อันนี้ดีๆเฮาสิมาใส่หมูลงไป ใส่ตะไคร้ใส่กระเทียมลงไปพี่น้องเอ้ยเอา เบิ่งสูตรแม่ใส่ใหม่เฮาเอายังไปหามา เครื่องปรุงเรานะครับหมกหน่อไม้สูตรแซ่บสูตรสาวอุบลนะครับ อันนี้ดิ
ใส่เบิดโลด
ใส่ไปเลยใส่ไปเลย
เดี๋ยวว่าใส่ไว้
เอาเพราะว่าที่ไว้ยำกินเล่นนะบ่
ใบซุป
เอาไว้สุก แม่ใส่ไม้หยัดบ่พ่อบ่ถึงใจหมกใส่บดโหลดบ่สั่นเพราะว่าหมูมันหลายพี่น้อง อ่ะอุปกรณ์เครื่องปรุงเฮากับบ่มีอย่างหลายนะครับมีย่านางกระเทียมหอมแดงและเครื่องปรุงเฮากับพวก เครื่องปรุงชูรสเท่านี้แหละเครื่องปรุงรสดอกรสดีเขาก็ว่ากันไปในจุดนั้น นี่ตัวน้ำพระเอกเขาจักหน่อยก็ใส่หมูสามชั้นเข้าไปนะครับเนาะ ใส่หมูสามชั้นเข้าไปมันมี
สันคอได้เนี่ยสันคอ
บอก
หมูสามสันบ่ได้ซื้อไว้เด้เอาสันคอ
สันข้อพอดี อุ้ยนี่แหละมันคักมันสิพอดีมันนิ่มนะครับใส่สันข้อหมูนะครับ อ่ะแม่ใส่ไม่ตำไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเขาตำไปเรื่อย ทางพุ่นกับทีมงานทางพุ่นกับกำลังต้มปลา ใส่ไปทีละช็อตทีละช็อตไปพี่น้อง โอเคครับ อันนี้เขาท่านได้ปรุงมันบ่ โอ้เขาตำมันเขาขี้เขาเกลือไปก่อน
สิกำลังสิไปปรุง
โอเค อ่ะ อันนี้เขาใส่มาใส่บัตรสุดท้ายบ่ หมูนี่โอเคแม่ใส่ไปเติมแป้งนัวลงไปน้ำปลาใส่หน่อยนึงนะครับน้ำปลาลงไปเอาพอประมาณครับพี่น้องพอดีพอนัวนั่นแหละ
ปรุงก่อน
เกลือจักน้อยก็ว่ากันไปน้ำปลาใส่จักน้อยก็ว่ากันไปแล้วแต่มักแล้วแต่ผู้มักพี่น้องใส่หน่อยใส่หลายก็แซ่บอยู่นี่นี่เบิดเก่าหั่นล่ะพี่น้อง ใส่น้ำปลาก็ว่าไปนะครับเนาะ ของแซ่บของนัว เป็นสูตรหมกหน่อไม้ นุ่มนัดปกหมอจะเข้าเนี่ยเฮ็ดอันนี้เขาจะเข้าเนี่ยนุ่มนัด
โอ้ยใส่ยังเอา
นุ่มนัดอันทางใบอันนี้เขาจะเข้าเนี่ย ทางใบไหนเขาจักสองสามใบขาเนี่ย
ไปยัง
นั่นน่ะไม้กล้วย
บ่ข้างทานค่ะ
ข้างทานแป๊บเดียวนึง ปงหมอข้าวเดียวข้างเขาจะเข้าเนี่ยเฮ็ด
ปลากำลังจะได้ลง
อุ้ยปงแป๊บเดียว
ปลากำลังจะได้ไว้นะ ไปใส่เขาก่อน
ตั้งใจเอาไปมาเป็นไส้เขาที่ไหนเขาสิให้เมียไปเป็นไส้เขาพี่น้องเอาไปมาแต่ลงทุนกัน
เจ้าอย่าบอกเด้ผู้จัดการส่วนตัวเจ้าบ่มีเด้ต้องข่อยเด้
นั่นน่ะ
เจ้าอยาเด้
ต้องเป็นไส้เขาเดี๋ยวไปไหนครับเอ้าเอาไปตูไว้ก่อนเข้าไปหน่อยเด็ดไปตูไว้นะครับ ใส่ไม่ได้ไปตู ตำเครื่องเลยครับใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วพี่น้องเดี๋ยวตั้งแต่เคียงว่าห้าหมกแป๊บหนึ่งไอ้นุ่มนัดรถใบตองก่อน นุ่มนัดนี่เป็นได้ทุกอย่างนะครับพี่น้องให้รถใบตองให้ก็เฮ็ดใบตองให้ได้ครับพี่น้อง เฮ้ยคักหลาย
เป็นบ่ได้หรอก
เป็นทุกอย่างพี่น้องเป็นทุกอย่าง
บ่มีอย่างเดียวเป็นบ่ได้
ผู้ใดจะเอาเป็นเมีย
เป็นผัวเขา เพราะว่ากันมีเมียเป็น
ไอ้พวกใบตองให้เขาเฮ็ดก็เฮ็ดได้พี่น้องแน่นอนขนาดนะพี่น้องเอา
ผัวอะไรอยู่ เสียอย่างเดียว
ไปอีกก็เอามา พูดไปพูดก็ได้ไปบังเขานั่งพูดก็ได้เอาไปเขาอีกแน่นี่มันเหลวมันทัวมันจากมาจม
พอละยายรอบ
เอานุ่มนัดรถใบตองให้เขาจะเข้ากันเขาเจ็ดมกน้ำใหม่รอบนึง ครับจวดๆเดี๋ยวหันไปทางปุ่นกันนุ่มนัดสิไปหลับปลาต่อ
จังสี่แหละใช่อิสระ
ใช่อิสระเนาะ
เฮ็ดได้ทุกอย่าง
เต้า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 
คันมีเมียนี่มาบ่ได้เลย
โอเคครับผมพี่น้องไปติดตามดู
มาได้คือเก่าหั่นล่ะ
เพราะว่า เมียมาก่อนนะเมียสิมาบ่ให้ผัวมา
ใส่ไผ่ตูเรียบร้อยแล้วพี่น้องมาเนี่ยเอาใส่แม่ตำด้วยกันเขาบริเด็ดใส่ได้พี่น้องเขาตำเต็งสีเลยเป็นเขาขี้เขาเกลือไปเลยเนาะ สูตรแต่ละบ้านกับพวกคือกันพี่น้องเลย สูตรแต่ละบ้านแต่ละ อำเภอนะครับเขตทางอีสานของเราว่าอีสานอยู่อีสานเฮ็ดกับข้าวกินบ่คือกันนะครับแต่ละจุดแต่ละอำเภอ ทั้งแม่สายไหมนี่กับมักเป็นมักเปรี้ยวมักใส่มะขามก็ว่ากันไป เอาหมูเขาใส่เลยบ่
ได้แล้ว
เจอใส่แล้วผมถามกันเลยผมบอกเลยอ่ะหมูก็อยู่นี่นะพี่น้องเอาตับใส่เรียบร้อยแล้วเขาติดค่อยทา หมกใบตองนะครับแต่ใส่แต่ใบตองนะครับโอเคเรียบร้อยหมกหน่อไม้แม่สายไหมคอยติดตามขึ้นหม้อนะครับตอนนี้เราก็ จะได้ห่ออีกรอบหนึ่งก่อนตำเครื่องให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วคอยติดตามครับพี่น้อง หมกหน่อไม้สุดแซ่บสาวอุบลคือเก้าขอให้ลงติดติ๊กพี่น้อง ห่อแล้วนะครับ เริ่มห่อแล้วนะครับเริ่มห่อแล้วนะครับ นี่หมกหน่อไม้เฮา
อยู่แต่มกไง
เอาห่อใหญ่ๆบ่ ห่อใหญ่แล้วมันนั่นสุกเอาหน่อยหน่อยเอาละเอแหละ นี่หมกหน่อไม้นะครับสุดแซ่บแม่สายไหมนะครับใส่ข้อหมูพ่อนะครับหนังข้อหมูหนังข้อหมูนะครับ แซ่บนะครับ เอานะครับหนึ่งซึ่งด้วยละ หนึ่งซึ่งเอานะครับเดี๋ยวรอเขาต้มปลาแล้วเขาจึงหนึ่งเดี๋ยวไปเรากินมื้ออื่นเศร้าไปแล้วพี่น้องเพราะว่ามันดึกแล้วมันนี่ครับกินต้มปลากันไปนะครับ นี่หนึ่งหมกสวยๆนะครับ หนึ่งหมกสวยๆหมกที่สองนะครับเอาเห็ดใส่เวลาพี่น้องมันดึกแล้วนะครับใส่หมก งามนะครับเนาะ สอดไปตองสองอันหมุนใส่กันเลยไอ้นั่นแหละนั่นแหละหมุนใส่กันก็ได้นี่เรียบร้อยนะครับ อุ้ยพี่น้องหมกใหญ่เลย หมกใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง ใส่ไปเลยนะ หมกหนึ่ง เขาเป็นขายหมก25 บาทไปเกือบ30 บาทเลยพี่น้องมันใหญ่ครับเห็นป่ะ พี่น้องเอ้ยมันใหญ่ครับมันหมก30 บาทพวกนี้เลยแต่ว่ากันเองของเขาไม่ได้ขายหรอกให้กันกินแซ่บๆเขานี่แหละผ้าเขาผ้าแรกเขานี่แหละกำลังเอกของเขานะครับ นี่ เดี๋ยวไทยห่างๆก่อนจะไปว่าอ้วนครับ <laughs> จะไปให้ไก่ในบ้านคือคนแท้มาด้วยนะครับ 15 ทีนะครับ ไม่ใช่ไหมเป็นห่อก่อนสวยๆนะครับหมกที่สองนะครับเรียบร้อยนะครับได้อยู่ประมาณ7 หมกพี่น้อง นาน หมกที่สองเรียกใหม่เรียกใหม่เฮา ใส่ไหมก็อยากฟังเสียงดนตรีดนหยังเพิ่นนะครับรอไปนึงล่ะ ลูกไทยถึงมาแล้วกัน
เจ้าเฮ็ดอันนี้
ลุงไหล ก็มามานี่ฮะ
พ่อใหญ่หลอมนะ
เอาอย่าง
เพิ่นสิใส่เป็นบักขาม
ไปใส่มาแป๊บแป๊บ นะครับ สูตรใส่ใบมะขามแม่นแม่นอีหลีพี่น้องทั้งสาวอุบลปฏิมักอัน มักออกเปรี้ยวจักหน่อยก็ยังว่าใส่เปรี้ยว
บ่แม่นพ่อใหญ่หลอมเพิ่นสิใส่
โอ้มักใส่บ่โอ้นุ่มนัดเพิ่นอยากได้อันมกใส่ใบมะขามเฮ็ด ไอ้เงี้ยก็สัญลักษณ์ไว้เนี่ยแหละอันนี้มกใบมะขามมาสิเพิ่นเดียว ใบขับอ่อนใส่จักหน่อยเพิ่นมักเปรี้ยวนะครับนี่สูตรนี้ก็มีพี่น้องเอ้ยบาทนี่เอาลงไป แม่ใส่ไม้จัดให้ตามคำขอนุ่มนัดอยากใส่ใบมะขามเปรี้ยวๆเพิ่นว่า จัดไปพี่น้อง หมกที่สามนี่ เรียบร้อย ที่สามห่อ พี่น้องยังเหลือเครื่องครบอยู่เด้มีหลายเติบเลยนี่ เตรียมอุปกรณ์ ไม่อันนั้นเฮาบ่มีฮะก็ไปซอยไม้ไผ่เอาพี่น้องเอ้ยแต่ก่อนใส่ไม้จิ้มฟันนั่นแหละไม้จิ้มฟันบ่ได้ซื้อมาไว้ ลุงไหลบ่มา ก่อนไปซื้อมาไว้เต็มนึงครับ
นะ เรื่องของหนุ่มนั่น
อันนี้ของนุ่มนัดเฮ็ดสัญลักษณ์ไว้2อัน จำได้แล้วพี่น้องนี่ของนุ่มนัดมี กาไม้ไผ่2อัน อันนี้กาไม้ไผ่อันเดียวอันนี้หมกธรรมดานะครับเอ้า ที่3ที่4นะครับตามที่อันที่4ไปเลยนะครับแซ่บๆหมกที่4ได้อยู่หาหมก
เป็นขอสองหมก
เป็นขอ2หมกบ่มักเปรี้ยวๆอาจารย์โอเค นุ่มนัดขอ2หมกว่าซั่น ไปฝากผู้สาวสาวทางสายหาผู้นึงเพิ่นว่า เอาอีกแล้วบ่ FC ทางสายหาว่าซั่น เดี๋ยวจะหน้าหน่อยเล่า หมู่แม่สายไหมคือเอาอีกแหละพี่น้องบ่รู้จักกันพี่น้องบอกเงี้ยที่เราซื้อนี่ล่ะ มื้อนี้เพิ่นเห็นเพิ่นปิ้งอยู่ตัว
เขามีผัวแล้ว
มีกระสร้างมาคือเก่านุ่มนัดว่า พักคือเก่าสั่นมันว่านุ่มนัดว่าคือเก่าบอกกันม่วนๆพี่น้องขอแซวเด้อเด้อสาวเขียนน้อยแซวเด้อสาวเขียนน้อยเอ้ยแซวซื้อดอกนะครับคันบ่แซวก็บ่ได้หัว ใส่ไปแล้วใส่ไปแล้ว ใส่นี่ของนุ่มนัดเรียบร้อย2หมกใส่ใบมะขามไปแล้ว2หมกนี่เขาของนุ่มนัดนะครับเพิ่นมักใส่ใบมะขาม อ้าวโอเค ถ้าพูดแล้วเด้อสิไม่พูดเด้อบัดนี้เด้อ อ่ะ อีกบงนึงเนี่ยผมสิขยับขยายมองนั่งไปทายทางคุณต่อพี่น้องวันนี้รายการรัฐไทยหลายขนาดด้วยวันนี้ ในมกน้ำใหม่แม่สายไหมนะครับเนาะ ทางคุณกำลังสั่งไก่ต้มปลานุ่มนัดกำลังศิลาปลาโอเคครับผมจะจวด ไปติดตามตอนต่อไปเฮ้าทานหนึ่งอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องแม่ใส่ไม้เตรียมไว้แล้ว เดี๋ยวเขาเสด็จขึ้นหนึ่งแล้วจักหน่อยพี่น้องไปต้มปลาลงแล้วก็ดึงจิ้มไว้เลยนะครับเป็นมืออื่นบุหลับเป็นเสาพี่น้อง ตัดให้มันสวยๆก่อนเดี๋ยวประมาณ7มกพี่น้อง7มกแซ่บๆนะครับ มกหน่อไม้นะครับ สุดเสาบนของเฮาอีกสักรอบหนึ่งนะครับแซ่บๆนัวๆโคลิมปลาของเฮาคือเก่าครับพี่น้องจวดเดี๋ยวเจอกันครับพี่น้องอ่ะโอเคเรียบร้อยบาทพี่น้องสิเริ่มแล้วแม่ใส่แมวท่านใส่ระบาดนี่ หนึ่งใบมืออื่นนะครับหนึ่งไปเรื่อยๆ ทั้งสิเดี๋ยวต้มผักกีเหล็กได้พี่น้องนุ่มนาก็อยากกินผักกีเหล็กมืออื่นจังว่ากันอีกรอบนึงแม่ใส่เมาขึ้นเตาเรียบร้อยนะครับบกหน่อไม้มันเฮาบาดนี้ รอสุกกับมืออื่นเศร้าพี่น้องบ่ถึงบ่เศร้าดอกแต่ว่า สุกนี่ประมาณจัก3-4 ทุ่มเขาก็มาเบิ่งหมอแล้วเขาก็สิพักผ่อนนอนก็ว่ากันไป บ่พี่น้องบ่โอเคบ่ อุ้ยคักหลายพี่น้องหมกหน่อไม้สูตรสาวอุบลจะคอยซีบนะครับหนึ่งเลยเนาะ จะจวดโคดิปลาของเฮาโอเคครับโอเคครับพี่น้อง สูตรแม่สายไหม แซ่บๆนัวๆโอ้มให้เจ้าของปุ้ยบัดนี้งามครับพี่น้องเหลืองแล้วเหลืองแล้วใครจังหน่อยก็สุกเลยนี่ นะครับพี่น้อง หมกหน่อไม้แม่สายไหมเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้เอาโอเคโอเคโอเค ครับผมแล้วก็ติดตามนะครับเป็นเศร้ายังจะได้กินเพราะว่าบัดนี้มันยังนั่นอยู่ ไปกินต้มปลาถ่าซะก่อน ห่อนเด้ห่อนเด้อหาผามาแม่ใส่ไม่เมืองน้ำไปก่อนท่าสิ
กำลังสดปุ๊บ
บ้าง
คำเดียวกำลังว่างสด
เบิ่งน้ำเพิ่นเพิ่นยันน้ำบกมันจะทำได
บอกเลย
เป็นยังหลายกับบ่เป็นหยังเนาะ
อู้น้ำบก
เติมอีกบ่ น้ำบกบ่
เติม
ไม่เป็นน้ำมังไปก่อน มา โอเคครับผม แม่ใส่มายกกันแป๊บนึงนะครับเติมน้ำแป๊บนึงพี่น้อง น้ำข้าวบก ใส่ไปเลยเนาะเห็นบ่
เบิดเลย
ใส่ไปเลยโอเคเอาต้มใบบาดกุหลาบมื้อเช้ากุหลาบที่จะกินเขาประมาณจักหน่อย เรียบร้อยนะครับเฮา เรียบร้อยครับพี่น้องโอเคครับจวดๆครับผมไปกินข้าวกินน้ำบัดนี้ครับไปกินต้มปลาค่ะ นี่มกกันไหมแม่ใส่ไหม ว่าจากมื้ออื่นเช้าโอเคครับจวดๆ
พระอบพระอบพระอบ
เปิดพระโอรพบนางโนราบาดพี่น้องไอ้บาดเนี่ยฮะ
โอ้ยเมียสิมากันย้อนเปิดหมอนี่ละ
ย้อนเปิดหม้อเปิดหม้อแม่นว่าเอาไปยักรอบเดียวพี่น้องเปิดหม้อมาดิเปิดหม้อเอาลงอ้าวไฟได้อ้าว1
แมน
2 3เปิดหม้อ
โอ้ยพระอบโนล่ามาแล้ว
เห็ดเป็นวันพี่น้อง เรียบร้อยนะครับตอนนี้กำลังใกล้สิสุกแล้วนะครับหมกหน่อไม้ของนุ่มนัดกับสองหมกอยู่ในหันเขาเฮ็ดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มีนี่ของนุ่มนัดนี่แค่นี้ไม่มีกินเขาไม้ไปแล้วสองอันนะครับ
โอ้เขาไม้ไปแล้ว เอ้ยนี่แหละของแปลก
ตอนนี้ไปฝากผู้สาวอะไรมันมานะครับโอเคครับผมจวดๆหมกหน่อไม้กำลังสิสุกกุหลาบประมาณจักหน่อยโอเคครับผมขอติดตามนะครับหมกหน่อไม้แม่สายไหมกัน
ปิดโอ๊กัน
ผมได้เป็นคนเปิดฝาอบเมื่อกี้นี่พี่น้องโอเคครับ